ปิดตำนานรถเมล์ครีมแดงครม.เคาะการเช่ารถเมล์ อี วี หนึ่งพันห้าร้อย คันวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเรื่องนี้ตั๊กอยากเล่าครับเพื่อนๆครับรถเมล์ครีมแดงเนี่ยหลายคนก็คุ้นชินกันดีนะครับผมเองนั่งไปเรียนมาตั้งแต่เด็กนะฮะทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เลยแต่ปรากฏว่าวันนี้มีข่าวคราวนะครับว่าหลังจากนี้จะทยอยปลดระวางกันแล้วครับเมื่อทางคณะรัฐมนตรีวันนี้เองเนี่ยมีการเคาะแนวทางการเช่ารถเมล์ อี วี ระยะ เจ็ด ปีครับเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันนะครับวงเงินที่ใช้ในโครงการเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านระยะทางที่จะมีการให้บริการนะครับนำร่องสำหรับปีนี้ล็อตแรก ห้าร้อย คันส่วนค่าบริการอยู่ที่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทครับสาเหตุที่มีการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยทางครม.เขาก็มีการอนุมัติการทบทวนแนวทางครับเพราะว่าโครงการเปลี่ยนรถเมล์จริงๆแล้วมันมีการดำเนินการมาตั้งนานแล้วฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในตอนนั้นซึ่งมติในตอนนั้นเองเนี่ยเขาเสนอในเรื่องของรถเมล์ เอ็น จี วี แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปนะครับการใช้รถยนต์ อี วี มีความคุ้มค่ามากกว่าจึงมีการเคาะแนวทางในการปรับเปลี่ยนมาเป็น อี วี ในครั้งนี้เองแล้วก็หลังจากนี้เองเนี่ยมติที่เปลี่ยนแปลงไปจะทำให้การปลดระวางรถเมล์ครีมแดงที่อยู่ในความทรงจำของเรานะครับจะเริ่มมีการทยอยปลดระวางกันไปกระบวนการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกแปด จนถึงปี เจ็ดห้า ครับปิดตำนานรถเมล์ครีมแดงครม.เคาะการเช่ารถเมล์ อี วี หนึ่งพันห้าร้อย คันวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเรื่องนี้ตั๊กอยากเล่าครับเพื่อนๆครับรถเมล์ครีมแดงเนี่ยหลายคนก็คุ้นชินกันดีนะครับผมเองนั่งไปเรียนมาตั้งแต่เด็กนะฮะทุกวันนี้ยังใช้กันอยู่เลยแต่ปรากฏว่าวันนี้มีข่าวคราวนะครับว่าหลังจากนี้จะทยอยปลดระวางกันแล้วครับเมื่อทางคณะรัฐมนตรีวันนี้เองเนี่ยมีการเคาะแนวทางการเช่ารถเมล์ อี วี ระยะ เจ็ด ปีครับเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คันนะครับวงเงินที่ใช้ในโครงการเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านระยะทางที่จะมีการให้บริการนะครับนำร่องสำหรับปีนี้ล็อตแรก ห้าร้อย คันส่วนค่าบริการอยู่ที่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบห้า บาทครับสาเหตุที่มีการปรับเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยทางครม.เขาก็มีการอนุมัติการทบทวนแนวทางครับเพราะว่าโครงการเปลี่ยนรถเมล์จริงๆแล้วมันมีการดำเนินการมาตั้งนานแล้วฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในตอนนั้นซึ่งมติในตอนนั้นเองเนี่ยเขาเสนอในเรื่องของรถเมล์ เอ็น จี วี แต่ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปนะครับการใช้รถยนต์ อี วี มีความคุ้มค่ามากกว่าจึงมีการเคาะแนวทางในการปรับเปลี่ยนมาเป็น อี วี ในครั้งนี้เองแล้วก็หลังจากนี้เองเนี่ยมติที่เปลี่ยนแปลงไปจะทำให้การปลดระวางรถเมล์ครีมแดงที่อยู่ในความทรงจำของเรานะครับจะเริ่มมีการทยอยปลดระวางกันไปกระบวนการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี หกแปด จนถึงปี เจ็ดห้า ครับ